จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
คู่ต่อไปครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคู่ที่สามครับพรเมตตาคริสเตียนครับพบกับประสาทวิทยาคารครับ ไปดูครับ อุดรพิชัยลักษณ์พิทยาเอครับเข้ารอบไปพบกับอัสสัมชัญนครราชสีมาเอครับ
การแข่งขันบาสสามคูณสามนักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ดHD ครับคู่ต่อไปครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเป็นตัวแทนจากสาย F ครับขอต้อนรับโรงเรียน พรเมตตาคริสเตียนครับ พวกเขาจะเจอตัวแทนจากสาย K ครับโรงเรียนประสาทวิทยาคาร เอาครับทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับติดตามเชียร์กันได้เลยครับ
คู่ที่สามครับของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ พรเมตตาคริสเตียนจากอุบลราชธานีครับพบกับประสาทวิทยาคารจากสุรินทร์ครับ
กองเชียร์ทีมไหนครับเนี่ย
เป็นดาร์บี้แมตช์แห่งอีสานใต้ครับ
ปกครองครับมาเชียร์น้องๆแข่งขันครับ
กองเชียร์ครับ
หลบหน้าอีกแล้วกองเชียร์อัสสัมครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ได้สองทีมผ่านเข้ารอบ แปดทีมไปแล้วนะครับนี่เป็นคู่ที่สามครับ พรเมตตาคริสเตียนจะได้ เช็คบอลก่อนครับ แล้วขึ้นวาง ไม่ได้ครับ เจ็ดวิครับ shot clock ครับ พยายามเลี้ยงแหวกไม่ได้ครับ
บอลออกครับ
เป็นของทาง ประสาทวิทยาคารบ้างครับ
น้องชยุทธลูกนี้เลย์อัพลงไหมฮะแข็งแรงมากฮะน้องชยุทธคนนี้
อ่า คะแนนครับ โดนล้วงครับ ยังเป็นสีขาวครับ พรเมตตาครับ
ช็อตคล็อกเหลือสี่วินะฮะ
ต้องเร่งชูดครับ สองคะแนนโอ้โหโดนบล็อกครับ
โดนบล็อก
เป็น shot clock violation ครับ บอลกลับมาที่ประสาทวิทยาคารครับ โหแล้วยัดมาลูกนี้โอ้โหแต่ว่าไม่ลงครับ ชยุทธยังแย่งได้ พยายามโอ้โหพยายามเลี้ยงแหวกครับได้ไหม
ลูกนี้
โอ้โหแข็งแรงจริงครับชยุทธครับ ได้ฟาวล์ครับ
ภาพช้าฮะ ข้ามมาแหวกสองคน
ได้ชุดลูกโทษครับ
ชยุทธยิงลูกโทษ
ตา พยายามเลี้ยงแหวกครับได้ไหมจังหวะนี้โอ้โหเลยครับแรงไม่น้อยครับ
ตามบอลไปเก็บมาได้ฮะแล้วส่งมาให้เพื่อนแล้วหมด shot clock ครับ
จังหวะเมื่อกี้นี่ชูดเลยครับไม่โดนห่วงครับสุดท้าย shot clock violation ครับแล้วชยุทธแหวก เป่าแล้วได้ไหม
นับเลยครับคะแนนนับครับลูกนี้
โอ้โห เป็น and
ภาพช้าครับ
เป็น and one ครับ
มาแข็งแรงมากครับแล้วก็ เปิ้ลคัดลูกนี้ลงไปฮะ
แถมเรียบร้อยครับ สามต่อศูนย์ครับ เลี้ยงออกมาครับ หาจังหวะสองคะแนนโอ้โหสั้นไปนิดเดียวครับ
พอเมตตา rebound ได้เลี้ยงทำ step อยู่ลูกนี้ แล้วก็ยิงสองคะแนนครับ ไม่ลงฮะ
ไม่ลงครับ
แย่ง rebound กันอยู่ยังได้อยู่แล้วก็ยิงชิงแป้นไปไม่ลงครับ ยุทธปัดออกมา จ่ายบอลให้เพื่อนข้ามซ้ายแล้วก็วาง ไม่ลงฮะ
โอ้โห แรงไปนิดเดียวครับ
บอลไม่ตาย เลี้ยงบอลออกก็ได้ แล้วก็ พยายามจะข้ามลูกนี้มีสกรีนจากเพื่อนและส่งให้ทางซ้ายแล้ว ข้ามหนึ่งสอง
ทันไหมครับ ทันไหมครับ
ได้ฮะได้ฮะได้ครับ
ได้ครับคะแนนแรกของพรเมตตาครับ
นับครับ
โอ้บล็อกเต็มเต็มครับ
แล้วตามมาบล็อกข้างหลังครับแต่มาการเป่าฟาวล์ครับ
โอ้ขอโทษขอโพยครับโอ้โห นี่เขาเรียกว่าบล็อกแบบ two in one ครับทั้งบอลทั้งหัวครับ ตามมาตีข้างหลังนะครับ
การ เห็นกลมๆเหมือนกันฮะ
โอ้โหแยกไม่ออกครับ
แล้วขอเวลานอกครับ
โอ้โห
พรเมตตาต้องแก้เกมฮะ ทำคะแนนตีตื้นเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไป
เข้ารอบสี่ทีมมีเงินรางวัลนะครับ ที่สี่นี่ สองพัน บาทครับ ที่สาม สามพัน ที่สอง ห้าพัน และชนะเลิศ หนึ่งหมื่น บาทครับ ประสาทวิทยาคารชูลูกโทษครับ ลงไปครับ ธีรวัฒน์ครับ
เป็นสี่ต่อหนึ่งคะแนนฮะ พรเมตตาได้ฟาวล์ครับ กรรมการให้เช็คบอลใหม่ ภาพช้าจังหวะนี้ครับสไลด์ตามไม่ทันฮะ
บอลออกไปครับ เป็นพรเมตตาได้เช็คบอลต่อครับ shot clock เหลือแปดวิครับ สกรีนแล้วขึ้นวางลูกนี้แรงไปครับ บอลเป็นของประสาทวิทยาคารครับ นำอยู่สี่ต่อหนึ่งครับ
จ่ายบอลมาที่น้องชยุทธครับ ขอดลูกนี้แล้ว
แล้วหลุดไหมครับจังหวะนี้วาง
ขวามา ปัดบอลออกมาฮะ ตามมาเก็บบอลไม่ทันฮะออกไปก่อนฮะ
ของธีรวัฒน์ก็พยายามจะ rebound ครับปัดบอลแล้วออกไปเองครับ
บอลของพรเมตตาแล้วก็ชุลมุนกันอยู่แล้วก็แจกออกมาลูกนี้แล้วข้ามวางลงไปครับ
อ่า เป็นคะแนนครับสองต่อสี่ครับ
น้องชยุทธ ยูโรสเต็ปลูกนี้แล้วไม่ลงฮะ
โอ้โหแล้วจะ reverse ไม่ลงครับพรเมตตาครับ แย่งได้ไหมครับพรเมตตาเรียบร้อยครับเอาแต่ก็ยังเสียบอลอยู่
โดน ก็
ยังไงครับ
คุกคิงก็โดนบล็อกจากข้างหลังฮะ
โดนบล็อกนี่ครับโอ้โห อ้าวรีบไปครับ
เอาแล้วก็
ยังไม่ได้ออกครับ
การบอกยังไม่ได้ออกเส้นสองคะแนนฮะ
พอเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี่ทางประสาทวิทยาคารครองบอลแล้วนะครับพรเมตตาแย่งได้ต้องออกมาเช็คบอลข้างนอกก่อนครับ ยุทธครับสองคะแนน สั้นไปครับ
บอลออกไปครับ
ครับกลับมาทางพรเมตตาได้เช็คบอลครับ ไม่ได้มาทางเพื่อนสกรีนให้นะครับ ข้ามตรงนี้โดนบล็อกครับเออบล็อกทั้งแขนครับ
แต่กรรมการบอกว่าเป็นฟาวล์ฮะ
ชยุทธพยายามขึ้นบล็อกครับ
ภาพช้าฮะ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โหบล็อกทั้งแขนครับ
การปะทะกันกลางอากาศฮะ พรเมตตายิงลูกโทษลูกนี้ลงไปครับตามมาติดติด
โอ้โหอะไรก็ไม่แน่นะครับเหลือคะแนนเดียวแล้วครับ
สี่ต่อสามคะแนนครับ
โอ้ชัยสิทธิ์วางแล้วไม่ลงเอาอีกทีนึงชิคแป้นเรียบร้อยครับเป็นคะแนนครับประสาทวิทยาคารครับ
พรเมตตายิงสองคะแนนลูกนี้
อืมสั้นไปครับ
แอบบอลไหมครับ
ผมเห็นน้องชยุทธเนี่ยนะ ผมนึกถึงบัวขาว
ผมก็คิดเหมือนกันฮะ
แข็งแรงเหลือเกิน
ร่างกายก็กำยำแข็งแรง
เป็นประสาทวิทยาคารครับได้เช็คบอลครับ ชัยสิทธิ์แหวกแล้วได้ฟาวครับขึ้นมาชนครับกลางอากาศครับ
ยิงลูกโทษลูกนี้ครับ
โอ้พรเมตตาต้องระวังครับห้าฟาวไปแล้วครับ ชัยสิทธิ์ชุดลูกโทษเป็นคะแนนครับ
ชัยสิทธิ์เปลี่ยนตัวครับ
นำ นำหกต่อสามครับ
พรเมตตาได้เช็คบอลลูกนี้ ข้ามมาโฟเตอร์ลงไปฮะ
เป็นคะแนนครับของทางพรเมตตาครับ
น้องชยุทธขอบอลครับแล้วก็ jab step แล้วก็ข้ามมา ได้ฟาวล์อีกแล้วฮะ
พยายามจะ double clutch ครับ
โดนตีฟาวล์ไปก่อนฮะ
พยายามจะ double clutch แต่ไม่ผ่านนะคลัชนะครับ
โดนตีไปก่อนนะคัส
ครับชยุทธ ชูลูกโทษครับ ไม่ลงครับแต่ยัง rebound ได้ครับซ้ำไม่ลงครับ ดีไหมเพื่อนก่อนครับออกมาเส้นสองครับ ชยุทธข้ามแล้วลูกนี้ ไม่ลงครับ
บอลของทางพรเมตตาลูกนี้
ชนครับ
เป็นมูฟมาแล้ว
โอ้โห ซ้ำอีกทีครับ
ซ้ำอีกที ลงไปฮะ
เรียบร้อยครับ
น้องชยุทธยิงสองคะแนนครับ
ห้าต่อหกครับ
ไม่ลงครับยัง rebound ได้แล้วแยกกันอยู่ครับกรรมการเป่า jump ball
จำบอลก็จะเป็นของพรเมตตาครับ สองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายครับ
ชัยสิทธิ์กลับมาฮะ
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับ เป็นพรเมตตาตีเสมอได้ครับ
ตีเสมอแล้วครับน้องชยุทธยิงระยะกลางลงไปฮะ
โอ้โห
กลับมาขึ้นนำอีกครั้ง ของพรเมตตาจ่ายบอลลูกนี้ แล้วเคาะห้าวิเป็นบอลของทางพรเมตตา จ่าย
สองคะแนนไม่ลงครับ ชัยสิทธิ์ rebound ได้แล้วดีดออกมาให้เพื่อนครับสองคะแนนอีกทีครับ ไม่ลงเหมือนกันครับ
พรเมตตา rebound ได้วางบอลออกมาแล้วจ่ายบอลตัดข้างในให้เพื่อนแล้วโดนล้วง
พยายามจะขึ้นวางครับโดนตีแต่ข้างล่างครับ ช็อตคล็อกหกวิครับ
พรเม พรเมตตาได้บุกต่ออีกครั้ง จ่ายมาที่ขวาทางขวาแล้วข้าม ยิงระยะกลางลูกนี้
โดนห่วงนิดเดียวแต่โดนบล็อกครับ อ่าฟาวครับพรเมตตาครับ
ขอโทษขอโพยกันไหมฮะชนกันกลางอากาศ
แกแข็งจริงครับชยุทธครับ
แข็งแรงมากครับดูฮะ
นี่ครับผู้
โดนกระโดดใส่ยังลงมายืนเฉยๆได้ฮะ
ลูกโทษของชยุทธครับ ลงไปครับได้ชูสองครั้งแล้วนะครับเพราะว่าทาง พรเมตตาฟาวครบไปแล้วครับเจ็ดครั้งครับ
อีกหนึ่งลูกครับของน้องชยุทธ ลงทั้งสองลูกแล้วฮะ
นำเป็นเก้าต่อหกครับประสาทวิทยาคารครับ
จ่ายมาลูกนี้ไม่รู้กันฮะ น้องชยุทธได้บอลแล้ว step back จ่ายมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบให้เพื่อนยิงไม่ลงครับน้องชัยสิทธิ์ยัง rebound ได้แล้วโดนบล็อก
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมพรเมตตาครับ ประสาทวิทยาคารได้บอลโอ้โหให้ชัยสิทธิ์ครับ
ได้ลูกโทษฮะ
ธีรวัตร
สองลูก
ดีดไปให้ชัยสิทธิ์เมื่อกี้ครับโดนทำฟาวล์ครับ
ดึงแขนไว้ฮะลูกนี้ ลูกแรกครับ
หมู่สั้นนะครับ
ลูกที่สองครับ
อีกหนึ่งลูกครับ โอ้ไม่ลงทั้งสองลูกครับ
แย่ง rebound ได้จากทางพรเมตตาฮะเล่นไปอยู่ที่มุมหนึ่งร้อยแปดสิบ รับบอลออกไป
อ่าแล้วเป็นทางประสาทวิทยาคาร ได้เช็คบอลด้วยครับ นี่ชยุทธบอกให้เพื่อนไปร้อยแปดร้อยแปดครับ วางลูกนี้ได้ไหมเรียบร้อยครับธีรวัฒน์ครับ
สวยงาม
โอ้โห ลอยมาตั้งแต่เขื่อนลำตะคองครับ
อืม ไม่มีเลยฮะ ไม่มีบอลเลยฮะ
โอ้โห
จังหวะฟาวล์ลูกเมื่อกี้
มาครับพรเมตตาครับ ชูดเพื่อไล่มาก่อนครับลงไหมเรียบร้อยครับไล่มาเจ็ดต่อสิบครับ ชยุทธจะสปินครับบอลหลุดครับ แต่ก็ยังตามสองคะแนนครับโอ้โหดีละวัฒน์ครับ โอ้ย
สองคะแนนลูกนี้สวบลงไปเลยฮะ
สามคะแนนหลังของทีมครับธีรวัฒน์ครับ ชูต่อคะแนนเหมือนกันครับพรเมตตาครับโอ้โหสั้นไปครับ เหลืออีกยี่สิบสี่วินาทีสุดท้ายครับประสาทวิทยาคารนำอยู่สิบสองต่อเจ็ดครับ จะดึงไหมครับไม่ดึงครับอ้าว แล้วก็ไม่ลงครับ แต่ยสิทธิ์ไม่ดึงเกมครับ แล้วบอลออกไปเองครับพรเมตตาครับ สิบสองจุดแปดวินาทีสุดท้ายครับ แหวกครับชยุทธครับโอ้โหแหวกสองกรรมการไม่เป่าครับเล่นต่อครับสองคะแนน ไม่ลงครับ เรียบร้อยครับ
จบการแข่งขันครับ
เป็นทางประสาทวิทยาคารครับเอาชนะไปได้ สิบสองต่อเจ็ดครับ
ขอโทษขอโพยกันไหมครับทั้งสองทีม
ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นทีมที่สามครับ
ชมภาพช้ากันฮะ เลี้ยงเข้ามาจังหวะนี้วางบอล บอลคุกคิกโอ้โห บล็อกจากข้างหลังหายฮะ ก็ ส่งพลาดฮะ จังหวะ น้องชยุทธ ยิงระยะกลาง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ